นิยายเสียงเรื่องเล่าเรื่องสั้น เรื่องเล่าฟรีสไตล์เรื่อง เปิดซิงสาวห้าว หลังจากที่เรียนจบทางด้านบริหารการโรงแรมมา ผมก็ถูกส่งไปฝึกงานที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่ง ตอนแรกผมก็คิดว่าจะได้ไปนั่งบริหารงานสบายๆ อยู่ในห้องแอร์ แต่เปล่าเลยครับ ผมถูกให้ไปเป็นบริกร ผมต้องทำทุกอย่าง เขาใช้ทำอะไรก็ต้องทำ เพื่อนที่ไปในรุ่นเดียวกันก็โดนทุกคน คนที่คุมพวกเราเขาบอกว่าเรียนด้านการโรงแรมมาต้องทำให้เป็นทุกอย่าง ทุกแผนก ผมก็ทำตามที่เขาสั่ง หลังจากที่ผมฝึกงานมาสักพักหนึ่ง เขาก็ย้ายผมมาอยู่ที่บาร์ มีหน้าที่เป็นบาร์เทนเดอร์ ตายละ แล้วผมจะทำได้ไหมเนี่ย โดยส่วนตัวแล้ว ผมเป็นคนไม่ดื่มอยู่แล้วด้วย แต่ต้องมาทำงานตรงจุดนี้ คอยผสมเครื่องดื่มนานาชนิด เป็นอะไรที่ผมกังวลมากๆ ให้ผมไปอยู่แผนกในครัว ล้างจาน หั่นผัก ผมยังจะถนัดกว่านี้ เรื่องของเรื่องก็คือพี่ปุ๊ คนที่ย้ายผม เธอเป็นหัวหน้าแผนกนี้นะครับ เธอเข้าไปเจอผมอยู่ในครัว เธอจึงขอกับหัวหน้าเก่าผม เธอบอกว่าผมหุ่นดี หน้าตาดี ทรงให้ ไม่น่าจะมาเก็บเอาไว้ในครัวเลย เธอว่าผมเหมาะกับการเป็นบาร์เทนเดอร์ คอยชงเครื่องดื่มให้แขก ก็เนื่องจากผมเป็นแค่นักศึกษาฝึกงาน เขาเป็นถึงหัวหน้า สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำได้ ใช่ไหมล่ะครับ การเริ่มงานบาร์เทนเดอร์ของผมครั้งแรก ก็สนุกดีนะครับ อะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ทำ ได้พบปะผู้คนมากมาย การแต่งตัวก็เท่ไม่หยอก ผมทำงานในบาร์มาสักระยะหนึ่ง แต่วันนี้เพื่อนของผมที่พักอยู่ห้องเดียวกันกับผม ดันมาลาป่วย ผมจึงต้องเดินกลับห้องพักเพียงคนเดียว ระหว่างที่ผมเดินก้มหน้าก้มตาอยู่ เสียงแตรรถก็ดังขึ้น ผมหันไปมองด้านหลัง อ๋อ รถของพี่ปุ๊ครับ หัวหน้าแผนกของผมเอง ขึ้นรถสิเอก เดี๋ยวพี่ไปส่งให้นะ ผมปฏิเสธเธอไปด้วยความเกรงใจ แต่เธอก็ยังดึงดันว่าจะไปส่งผมให้ได้ ผมก็เลยต้องไปนะครับ ผมขึ้นรถไปนั่งข้างๆเธอ เธอก็วันหลังจากที่เลิกงาน เธอก็จะอาสาไปส่งผมที่ห้อง ทุกวันเลยครับ จนคนในแผนกคิดว่าผมจะจัดการจากสาวห้าวอย่างพี่ปุ๊ให้เป็นลูกแมวเชื่องๆได้ แต่ยังหรอกครับ เราก็แค่คุยกันถูกคอก็แค่นั้นเอง จนกระทั่งวันหยุดผมกับพี่ปุ๊ดันมาหยุดตรงกัน พี่ปุ๊ก็เลยบอกผมว่า พรุ่งนี้หยุดพี่พาไปเที่ยวบนดอยไปไหม เรามาฝึกงานอยู่ที่เนี่ย เคยได้ไปเที่ยวไหนหรือยังฮึ ผมเองก็ยังไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนเลย ผมจึงตอบตกลงไปทันที จนเช้ามืดวันใหม่ เสียงโทรศัพท์ของผมมันดังขึ้น โดยที่ผมยังไม่ได้ตื่นนอน ผมหลับหูหลับตากดรับโทรศัพท์ ภายในใจก็ด่าไปบ้าง ใครวะ โทรมาแต่เช้าเนี่ย วันหยุดแท้ๆ พอผมได้ยินเสียงปลายสายเท่านั้นแหละครับ ตายละ ผมลืมสนิทไปเลยว่าผมนัดกับพี่ปุ๊เอาไว้ ผมรีบกระตือรือร้น เข้าห้องน้ำอย่างไว แล้วก็คว้าเสื้อยืดกางเกงยีนตัวเก่ง ทันทีเลยครับ ผมใช้เวลาอาบน้ำแต่งตัวไม่ถึงสิบนาที ก็ลงมาที่รถของพี่ปุ๊ที่จอดคอยผมอยู่ ผมรีบขอโทษขอโพยเธอใหญ่ เธอบอกว่าไม่เป็นไร แต่เธอยังมีแอบบ่นบ้างตามนิสัยสาวห้าวของเธอแหละครับ ผมมองดูนาฬิกาที่อยู่หน้าจอมือถือ ตีสี่กว่าๆแล้ว ผมถามเธอว่าทำไมไปเช้าจังพี่ เพิ่งจะตีสี่เอง และเธอก็บอกผมว่า ขึ้นดอยก็ต้องไปเช้าๆสิ ไปรับอากาศดีๆ วิวสวยๆ แกจะไปเที่ยงวันหรือไง จะไปให้แดดมันเผาหัวเหรอ แน่ ถามดีๆ ทำนักเลงใส่ เดี๋ยวก็จับทำเมียบนดอยซะเลย เดี๋ยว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 ผมก็แอบหัวเราะกับความคิดบ้าๆของตัวเอง จนพี่ปุ๊สงสัยว่าผมยิ้มอะไรอยู่คนเดียว ผมก็ได้แต่ตอบว่าเปล่าครับ เธอก็ขับรถมาสักพักใหญ่ก็มาถึงจุดหมายปลายทาง ยอดดอยที่เธอพาผมมาในครั้งนี้ ในช่วงที่เรามาเป็นวันธรรมดา จึงไม่มีผู้คนขึ้นมา ส่วนใหญ่แล้วจะมากันวันเสาร์อาทิตย์ คนถึงจะเยอะ พอจอดรถ เธอก็พาผมเดินต่อไปอีก สักพักหนึ่ง ก็มาอยู่ตรงหน้าผา จุดชมวิวพระอาทิตย์กำลังขึ้น สวยมากๆเลยครับ ไม่เสียแรงเลยที่ผมยอมตื่นแต่เช้า อากาศบนดอยค่อนข้างเย็น ผมเห็นพี่ปู้ยืนกอดอก ทำท่าขนลุก ผมจึงเดินไปโอบไหล่ของเธอเอาไว้ เธอหันมาทำตาเขียวปัดใส่ผม ผมจึงบอกว่า อุ่นไหมล่ะพี่ ถ้าอุ่นก็ยืนเฉยๆเถอะ เธอจึงไม่ได้พูดอะไรต่อ เราก็ยืนมองวิวตรงหน้าด้วยความสุขสงบ แต่กลิ่นหอมของตัวพี่ปุ๊ สาวห้าวในวงแขนของผมนี่ มันทำเอาผมนี่ สมาธิกระเจิดกระเจิง ผมมองดูในจุดที่เรายืนกันอยู่ ไม่มีผู้คนมาแน่นอนแล้ว ผมจึงทำตามใจที่ผมต้องการ สาวห้าวอย่างพี่ปุ๊เจอผมลูกหนัก เธอก็อ่อนระทวยเลยล่ะครับ ด้วยบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ ทำให้ผมจัดหนักสาวห้าวซะอยู่หมัด ผมรู้ได้เลยนะครับว่าผมเป็นคนแรกของเธอแน่นอน เพราะไม่มีใครได้เข้าใกล้เธอเท่ากับผมอีกแล้ว กว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเต็มดวง ผมก็จัดให้เธอไปหลายรอบ จากสาวห้าวตอนที่ขึ้นดอยมา พอขากลับ ผมเปลี่ยนเธอเป็นสาวหวานของผมทันที เธอบอกว่าเธอแทบจะไม่มีแรงเดินลงเขา ขาเธออ่อนแรงไปหมด ผมจึงให้เธอขี่หลังผมลงมาจากเขา แม้ สาวห้าวคนนั้นหายไปไหนเนี่ย ผมเอ่ยแซวเธอทำเอาเธออายม้วน ซุกหลังของผมเอาไว้แน่น เธอบอกว่าผมทำให้ครั้งแรกของเธอน่าประทับใจมาก บนหน้าผาที่ไม่มีใครเขาทำกัน ผมจึงถามเธอไปว่า ถูกใจไหม เธอพยักหน้าหงึกๆ แทนคำตอบ ผมก็แอบยิ้มในใจ หลังจากที่ลงเขามา เธอก็พาผมตรงดิ่งมาที่บ้านของเธอทันที คงไม่ต้องบอกนะครับว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง วันหยุดในวันนี้ทำให้ผมอ่อนแรงไปเยอะเลย เธอไม่ยอมให้ผมกลับห้องเลยครับ แถมเธอยังบอกผมว่าเธอเป็นผัวของเธอแล้ว ห้ามไปมองสาวอื่นอีก ก็จัดไปสิครับ ถึงแม้ว่าเธอจะอายุมากกว่าผมเกือบสิบปี แต่ผมก็รับได้ หลังจากวันนั้นเราก็ใช้ชีวิตกัน ฉันผัวเมีย จนผมฝึกงานเสร็จแล้ว ผมก็ต้องกลับมาเรียนต่อจนจบ แต่ในทุกๆวันหยุดของเธอ เธอก็จะลงมาหาผมที่กรุงเทพอยู่เป็นประจำ เป็นไงล่ะครับ สาวห้าวก็สาวห้าวเถอะ ผมจัดให้เป็นน้องแมวเชื่องๆมาแล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ได้เข้ามารับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแอดมินด้วยนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมส่งดาว หรือสมัครสมาชิกกันเข้ามาเยอะๆ ถ้ารับฟังทาง YouTube อย่าลืมซื้อซูเปอร์สติกเกอร์ให้กับแอดมินบ้าง หรือสมัครสมาชิกช่องของ YouTube เข้ามาเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับเรื่องเล่าฟรีสไตล์ได้เล่านิยายต่อๆไปนะคะ